สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook Party นะแฝกนะครับผมช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผมเอ่อวันนี้นะครับ มื้อนี้ที่มาอธิบายให้ฟังตุนต้นนี้เอาบ่ทันในต้นนี้เผลอเผลอเผลอแป๊บเดียวเอาบ่ทันตัวนี้คือราเส้นดำเดี๋ยวเราสิเปิดให้เบิ่งถามว่าคันอาการแบบนี้สิเฮ็ดจั่งใดถามเห็นปะเห็นบ่เนี่ยถ้ามันกินไปแล้วมันได้กินท่อน้ำยางกับท่อน้ำเลี้ยงเห็นปะมันสิเหลืออยู่หัวท้ายได้ซ้ำนี่ก็คือซ้ำนี่เด้คือเอาคืนมาได้แค่เนี้ยแค่นี้กับแค่นี้แค่นั้นก็คือต้องทำใจฮะเดี๋ยวสิพาไปเปิดเบิ่งต้นที่มันเอาคืนได้เบิดแล้วนะแป๊บนึงนะขอหยุดไปก่อนมันอยู่ไกลอ่ะมาถึงต้นที่เดี๋ยวเตรียมโปก่อนไหลตามมีดพวกนี้นี่ต้นนี้อ่ะนี่คือต้นเอาคืนมาได้เอาทันมาทันเอาไปเอาทันปั๊บปิดเห็นปะย่อยพับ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 นี่คือเอาทันเด้แต่ถามว่าเสาท้าหรือบ่บ่เด้ต้องมาซ้ำอีกสองเทื่อตัวนี้ท้าได้สองเทื่อก็ยังที่เคยเบ้าไว้แหละเนาะเทื่อแรกเชื้อรามีร้อยตัวตายไปเก้าสิบเหลือสิบเทื่อสองเชื้อรามีสิบตัวตายไปเก้าตัวท้าเทื่อสองตายไปเก้าตัวเหลือหนึ่งเทื่อสามเทื่อรามีหนึ่งตัวตายไปเรียบร้อยอย่ามั่นใจอย่าชะล่าใจเด็ดขาดซ้ำเทื่อที่สี่เลยเออเทื่อที่สี่ปุ๊บเอาอยู่อยู่สี่เทื่ออยู่เจ็ดมือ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 ตั้งวันอาทิตย์ก็คือถ้าวันอาทิตย์อาทิตย์ที่เจ็ดมือรวมกันสี่เดือนหนึ่งสี่หนึ่งมันสิกลับมาเลยแต่ต้องเอาให้ทันนะเห็นมือนี้ปุ๊บสมมุติว่าเขากรีดยางนี่ละตูนกรีดยางปุ๊บเห็นด่างปุ๊บมาร์กไปเลยถามว่ามาร์กมาร์กซ้ำนี่หรือมาร์กซ้ำนี่หรือมาร์กซ้ำนี่เอาความสบายใจของเขามันมีนิดเดียวได้หน่อยสมมุติเห็นอยู่มุมนี้เนาะหน่อยหนึ่งสมมุติอ่ะอ่ะอยู่อยู่อยู่มุมนี้อ่ะมุมนี้หน่อยหนึ่งปุ๊บสี่ห้ามาคืบหนึ่งบ่คือศอกหนึ่งก็ได้ เออ แต่คันเฮากันบ่ทัน สมมุติว่าเฮาทาประมาณนี้ กันบ่ทัน มันเลยมาพี้แล้วนี่ เชื้อรามันลงมาฮอดพี้แล้วนี่ ก็คือ คือคือต้นที่บางอย่างนี่ล่ะ เฮาเอาบ่ทัน มันเลย มันมันก็แต่ถามว่ากรีดได้บ่กรีดได้อยู่ เอาได้ส่ำใดส่ำนั้นก็อย่างที่บอกว่ามันเหลือตัวนั้นมันเหลืออยู่นี่กับอยู่นี่ก็กรีดได้ตลอด แต่ก็บ่ออกต่อเนื่องไงบ่เป็นจั่งซี้เด้ เห็นบ่บ่เป็นจั่งซี้เด้โอเค แค่นี้ล่ะอธิบายให้ฟังฟ้าวกรีดละมื้อนี้ก็สิหกทุ่มแล้วนี่กรีดบ่สวนได้มื้อนี้